กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพผมทนายอุทัยปลาทองจากช่องทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกกอก นะครับฝุ่นก็ตลบอบอวนในสองวันนะ ซึ่ง ดูกรอบแล้วไม่ได้อยู่ในกกอกอย่างเดียวนะครับ <laughs> ออกกกอกไปสิบกิโลก็มีนะ ทีนี้ ใน ในผลแห่งการทำ ในครั้งนี้เหตุที่เกิดขึ้นต่อเนื่องนะ นั่นก็คือ ต่อเนื่องเลยที่เราฟังนะบางหลายคนอาจจะไม่ได้ฟังนะก็คือ นาทีก็ถูกห้ามเข้า วังปู่อย่างเด็ดขาดแล้วนะครับ <laughs> ก็ ก็ได้ฟังอยู่ส่วนว่า อะไรที่ไหนอย่างไรนี่ก็ช่างมันเถอะนะเพราะว่าเราอย่าไปสืบสาวราวเรื่องเลยและสิ่งที่ปรากฏการณ์ใหม่ซึ่ง ไม่รู้ใครได้ใครเสียขึ้นมาก็คือ กรณีที่ สาวสวนกล้วยนี่เรียกร้องให้ ฝ่ายวังปู่นี่ร่วมกัน จัดการกับหมูอ้วน <laughs> กลายเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งไปเลย ส่วนว่านี่ถ้อยคำแบบนี้เป็นการเสียมอะไรกันหรือเปล่า เป็นการหาวิธีที่จะเจาะทำลายกันหรือเปล่านั่นเป็นยุทธ ยุทธการของแต่ละคนนะเออผมมองดูก็แล้วแต่นะแล้วแต่ ก็ดูเม้นข้างล่างนี่ดูจากช่องใหม่ชลวันนะ ดูดูจากเม้นข้างล่างก็ พอเข้าใจได้ นะว่า กำลังหาแนวร่วมหรือเปล่าหรือว่าเอาความเกลียดชังให้คนมองไว้ว่า ทั้งสองฝ่ายนี้ร่วมมือกันหรือเปล่าตอนนี้นี่เราควรเข้าใจนะครับนี่การชวนกันเฉยๆนะครับคำว่าชวนนี่ก็คือการเสนอและการสนองนะครับถ้าเขาเสนอแต่ไม่มีการสนองก็แสดงว่าไม่ได้พวกเดียวกันนะเออประมาณนี้นะ แต่สิ่งที่ชัดเจนก็เท่าที่เรียนไปแล้วว่า ต่อไปไม่มีนาทีแล้วนะครับในพื้นที่ ของวังปู่นี้ ส่วนนะ ส่วน เรื่องมันเกิดอย่างไรตอนนี้ ชาวบ้านเดือดมากนะ ก็ชี้กันสนั่นนะเกิดจากใคร พูดง่ายๆก็คือต่างฝ่ายต่างชี้ว่าฝ่ายตรงข้ามเลวนะเออไอ ไอไอหมูกับไอ้แคระนี่เลวนะเออฝ่ายฝ่ายนั้นก็บอกว่า เอ่อคนข้างนอกหัวเหม่งๆนี่เลวนะเออไม่ถึงบอกว่าเลวหรอกผมเติมให้นะ เพราะว่าอะไรเพราะเขาบอกเขาขอให้ หน่วยงานของรัฐบอกว่าอย่าให้มายุ่งให้เลิกไปเลยนะแต่ผมดูเขาเมื่อเช้านี้นะเขาก็ยังพูดไปถึง พระเอกท้องทุ่งนาอยู่นะไอ้หน้าแหลมอยู่ว่า กูจะร้องสวนยางที่อยู่ติด อะไรติดทางลาดยางเหรอหน้าแหลมมันมีเหรอสวนยางอยู่ทางลาดยางงงนะ เออ ก็คือจะผูกใจเจ็บนี่จะจะร้องไอ้นี่แหละไอ้หน้าแหลมนี่แหละนะเออพระเอกบ้านนอกคนนี้แหละ <laughs> ก็ ก็ผูกกรรมกันไปนะครับเพราะว่าอะไรก็เราเลือกเองทั้งนั้นแหละนะสิ่งอะไรก็ตามนะ สิ่งอะไรก็ตามบางครั้งเนี่ย ถ้าเราเลือกเองแต่มันเป็น สิ่งที่เราทำได้เองอยู่ไม่กระทบกับคนอื่นเนี่ยมันไม่มีปัญหานะครับแต่เมื่อเราเลือกแล้ว มันไปมีผลกับคนอื่นนี่อันนี้นี่ มันก็ต้องดูปัญหานะว่า มันจะมีผลตีกลับมาว่ายังไงเป็นยังไงเออเขาชอบไหมทีนี้เรามาค้นหานะดูไทม์ไลน์กันก่อนว่า เรื่องเกิดที่กกอกรอบนี้เนี่ยพายุใหญ่ถล่มกกอกนี่หน้าซีดหน้าเซียวเป็นผู้ต้องหากัน เต็มไปหมดเลยนะน่าจะหลายคนอยู่นะรอบนี้เนี่ย เออมันเกิดจากใครสมควรไหมที่เขาจะ เกลียดชังหมูอ้วนอันนี้นี่ผมเล่าในฐานะที่ผม ติดตามมานานนะก็คืออยู่อยู่ในเหตุการณ์นี้มานาน สมัยหนึ่งนะที่หมูอ้วน ร้อง เอ่อที่ดินแปลงที่บริษัทหนึ่งที่เขาไป กำลังปลูกข่าไปปลูกหวายปลูกกล้วยเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย หมูอ้วนร้องเพราะอะไรเพราะมันปรากฏนะครับเพราะว่า คนที่ไปเป็น เจ้าของที่นะทั้งที่ตัวเองไม่มีสิทธิ์นะเพราะว่าแถวนั้นเขาห้ามไม่ให้เปลี่ยนมืออยู่แล้วนะแต่เขาก็มาอวดอวดออกช่องออกอะไรคนมันก็คันไม้คันมือเนาะขี้อวดนะก็เลยร้องเลยนะจะบอกว่าเขาไม่ชอบกันแบบสุดๆเลยไปร้องนี่ผมไม่รู้อันนี้ก็แล้วแต่จะตีความกันไปว่าผูกเจ็บกันไหมแต่หลายคนเนี่ย อาจจะรวมทั้งฝ่ายที่ถูกร้องด้วย ก็พยายามกล่าวให้ร้ายกันเพื่อให้ หมูอ้วนกลายเป็นที่เกลียดชังหวังผลในอนาคตนั่นก็คือการที่บอกว่ามีคนอยู่เบื้องหลังใช้ให้มาทำ นะเออ เออก็มีการพูดถึงเรื่องนู้นแหละ ทะเลาะกันมากถอนประกันเลยอะไรทำนองนี้นะ ก็นั่นนั่นก็แล้วแต่วิธีการพูดของแต่ละคนนะ มันไม่ได้หาเหตุเป็นความจริงสักหน่อยเลยผมนี่ยืนยันได้ว่าหมูอ้วนร้องนี่เพราะอะไรก็เพราะเห็นคุณโชนั่นแหละ จะบอกว่า เขาเห็นคุณโชรวยเขาเลยอยากร้องเขาอิจฉาไม่รู้นะว่ามันอิจฉาหรือว่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือคุณทำผิดกฎหมาย พอเขาร้องเขาก็กลายเป็นพลเมืองดี แรกๆเนี่ยอาจจะไม่เป็นพลเมืองดี อาจจะหลายคนตำหนิตีเตียนทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน เนี่ยผม ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับสรุปนะ ถามว่ากลุ่มนักร้องทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าฝ่ายอ้วนหรือฝ่ายเหม่งเนี่ยถามว่าเป็นยังไง เขาเรียกพลเมืองดีทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าอะไร การที่ให้คน ประชาชนทั่วไปทำผิดกฎหมาย นะทำผิดกฎหมาย โดยที่ ทำให้เสื่อมเสียต่อ ทรัพยากรธรรมชาติซึ่งเป็นของประเทศชาตินี่ มันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรนะ ถ้าเป็นข้าราชการเห็นแล้วไม่ทำก็หนึ่งห้าเจ็ดเหมือนหัวหน้าพยัคฆ์ไพรเขาพูด นะ ส่วนถ้าไม่มีคนร้องก็เหมือนกับคลิปนั้นเหมือนกัน ผู้ใหญ่บ้านชี้ให้ ให้หัวหน้าพยัคฆ์ไพรดูว่านู่นนู่นนู่นดูหน่อยมันมันเวิ้งไปหมดเขาหันหน้าหนีไม่ดูเพราะอะไรเขาไม่สามารถที่จะไปตรวจสอบได้เห็นที่เวิ้งก็ไปตรวจสอบได้ มันต้องมีการร้องกันก่อนถามมาว่าถามว่าถ้าอย่างนี้มันก็ไม่ไม่ร้องสิที่ของใครก็ที่ของใครนะคุณบอกไม่ร้อง แต่มันอยู่ในเขตบ้านไหนสักวันหนึ่งก็ต้องถูกร้อง เหตุผลคืออะไร เหตุเกิดจะเกิดแบบนั้นมันคืออะไรเมื่อทะเลาะกันมันต้องร้องค่อยดูนะกกอกไม่ได้จบวันนี้ครับ วันนี้นี่สวนกันแค่สองหมัดใช่ไหมฝ่ายหนึ่งร้อง อ่าสวนกล้วย เพราะขี้โชว์นะ ฝ่ายสวนกล้วยก็จัดฝ่ายตรงข้ามที่คิดว่าอยู่ฝ่ายตรงข้ามที่ก่อนอยู่ฝ่ายเดียวกันเห็นไหมสวนกันสองหมัดนี่เละไปไหมเละรอบหน้าก็กูจะเอาเหมือนกันตัวคนละฝ่ายนี่แหละจะใส่กันเองแลกหมัดกันไปตลอดผลสุดท้ายเป็นยังไงครับกกอกสะอาดครับกกอกจะเป็น จะสะอาดมากเลยไม่ไม่มีคนทำผิดกฎหมายในเรื่องนี้เพราะกลัวครับ ถ้าฟังตามที่หัวหน้าพูดใช่ไหมแปลงที่รุกล้ำนิดหนึ่งคือขยายเขตไว้นิดหนึ่งเนี่ยคืออะไรครับเขาถอนเลยนะครับ เขาถอนสิทธิการอยู่อาศัยเลยและดำเนินคดีด้วยนี่ผมไม่รู้นะว่าแปลงที่อยู่ในกรอบแต่ตัดไม้เนี่ยจะโดนแบบนี้ไหมถ้าโดนความจริงให้ผมเดานะถามว่าโดนไหมผมว่าโดนนะเพราะว่าอะไรเมื่อทำผิดกฎระเบียบที่ตั้งไว้ให้เพราะว่าการให้ก็ต้องมีการอบรมกันทุกปี สื่อสารกันได้ทุกปีแต่คุณไม่ทำคุณทำผิดระเบียบก็ต้องยึดพื้นที่คืน อันนี้นี่เสียหายเยอะนะบางคนเนี่ย เสียหายเรื่อง เอ่อในเรื่องการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาหลายสิบปีก็เป็นเงินไม่น้อยกว่ามันจะเตียนมันจะเป็นที่ทำกินได้ อันนี้แหละ มันเป็นสิ่งที่ คนทั่วไปนะคนทั่วไป ในประเทศนี้อยากให้เป็นก็คือไม่อยากให้ผิดกฎหมายเพราะเมื่อมีการทำผิดกฎหมายแล้วมันเสื่อมเสียต่อทรัพยากรธรรมชาติบางคนอาจจะเถียงผมว่าทนายมันเตียนอยู่แล้วนะอืมที่เขาปลูกกล้วยปลูกว่าหวายนะมันเตียนอยู่แล้วมันจะไปเสียทรัพยากรตรงไหน มันเสียทางอ้อมนะครับ เมื่อคนหนึ่งขายแล้ว ก็ได้เงินไปก็จะไปบุกรุกอีกเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มา หลายชั่วอายุคนแล้วนะของไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นการห้ามไม่ซื้อไม่ขายเนี่ย ไม่เศรษฐีใหม่เศรษฐีเก่าของหลายเข้าไปซื้อเป็นของตัวเองนี่เพราะวงจรเหล่านี้จะได้ถูกตัดถ้าเราไม่ตัดเสียมันก็จะไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผืนป่าประเทศไทยก็จะพังไปเรื่อยๆการทำแบบนี้เนี่ยแทนที่จะไปบอกเขาว่าเขาเลวเขาชั่วเขาผิด มองมองอีกมุมหนึ่งก็คือเขาเป็นพลเมืองดี ส่วนจะดีทั้งคู่ไหมก็ดีทั้งคู่ใครที่ร้องเรียนดีหมดครับต่อไปกกอกจะมีพลเมืองดีเพิ่มขึ้นเยอะครับเพราะอะไรก็จะร้องคู่ต่อสู้ ถามว่ากกอกเดือดร้อนอย่างนี้มันเป็นความชั่วความเลวของใครบางคนเนี่ย ผมว่าไม่ใช่ มันเป็นถึงบทแล้วที่ที่ที่อยากให้อยู่ในกรอบของกฎหมาย การไม่อยู่ในกรอบนี่อย่าคิดว่าไม่วันนี้ ไม่ได้วันนี้มันจบไปเลยไม่ใช่ครับ แม้มาสำรวจอีกสิบปีข้างหน้า แม้ไม่มีคนร้องด้วยซ้ำไปถ้ามีการสำรวจโดยทั่วไปแล้วมีแปลงที่ทำผิด เอ่อมันก็จะมีการ ยึดคืน แล้วก็ดำเนินคดี เพราะฉะนั้นนี่ การที่จะไปโทษว่าเขาร้องครั้งแรกนี่เป็นคนที่นำความเดือดร้อนมาให้บ้านกกอก เราควรคิดให้เยอะๆที่ที่เขาร้องเพราะอะไรเขาหมั่นไส้รวยเกินเหตุ <laughs> แต่สิ่งที่แน่ๆก็คือก็คุณทำผิดกฎหมาย ถ้าการทำผิดกฎหมายแล้วไม่มีคนร้องประเทศชาติมันจะอยู่ได้ยังไง มันจะมีคือมีแปรไหมเหมือนกับหัวหน้าพยัคฆ์ไพรเขาไม่ได้มองข้างบนว่า เตียนไปหมดเลยเขาไม่มองเพราะอะไร ก็ต้องให้คนที่อยู่บริเวณเหล่านั้นร้องกันนะครับ สมมุติว่าจะมีการร้องกันจริงไหม ผมนะไม่มีกำลังนะทำแต่ตัวเองหรือเป็นคนดีแต่คนอื่นเนี่ยให้มา ห้าไร่นู่นทางไปอีกยี่สิบไร่ อย่างน้อยในการร้องต่อไปอาจจะเป็นแค่ การร้องที่ต้องปกปิดผู้ร้องนะ เอ่อเพราะว่า มันก็มันมีหลายกรณีนะที่ร้องปก ปกปิดผู้ร้องมีการกระทำผิดเกิดขึ้นก็มีการร้อง เพราะฉะนั้นนี่ การทำแบบนี้เนี่ยครั้งนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นการทำดีต่อต่อบ้านกกอกเองนะ คือเหมือนกับ การรักลูก ไปตามใจลูกมันไม่ถูก เหมือนกันรักกกอกก็อย่าให้คนทำผิดกฎหมายถ้าไม่ทำผิดกฎหมาย ในบ้านกกอกก็จะอยู่กันแบบ ยังไงมีมีความสุข ไม่เดือดร้อนใครเพราะทุกคนอยู่ในกรอบของกฎหมายได้ที่มาเท่าไหร่ก็ดูแลเท่านั้น ไม่ใช่ว่าได้ที่มาห้าไร่ถางเอาอีกสามไร่ อย่างนี้มันไม่ดีหรอกครับมันมันจะเดือดร้อนไปอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นวันนี้นี่แม้มีผลเปลี่ยนแปลง ไม่น้อยนักมันก็เป็นไปตามเวลานะครับว่าสุดท้ายแล้วหมูอ้วนมาตรงนี้ เมื่อถึงวันต้องจากต้องไม่ได้มามันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับส่วนเรื่องอนาคตจะเป็นอย่างไรก็ขอให้มันเป็น ในเรื่องอนาคตถามผมผมมีความรู้สึกอย่างไรผมตอบได้เลยว่าไม่มีความรู้สึกก็คือ มันธรรมดาสำหรับผมมากเลยแต่ผมไม่ไม่แสดงความรู้สึกว่า จะมีความเห็นเป็นอย่างไรแต่มีความเห็นในวันนี้ก็คือดีแล้วที่กกอกมีเรื่องนะ ต่อไปมันจะได้สะอาดมันจะได้ผิดถูกกฎหมายทั้งหมดไม่เป็น ไม่นำความเสียหายให้แก่ประเทศโดยรวมมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ